3 ช้อนนะพี่น้องนะ ความสมดุลพอดีครับผม หลังจากนั้นนะครับผม ปลาหมึกไข่นะ มื้อนี้เชฟอ๊อฟได้หมึกไข่มาตลาดอย่างดีครับผม โชคดีไปพ้อหมึกไข่นะพี่น้องนะ เชฟอ๊อฟก็เลยจัดมาเลยครับผม ประมาณหกโตนะ โตใหญ่ๆ เลยครับผม ต้มแซ่บๆ บอกได้เลยว่ามื้อนี้ไข่เต็มท้องสู่โตเอาโลดนะพี่น้องนะ เอา หลังจากที่ใส่หมึกลงไปครับผม เราก็จะทำการปิดฝาไว้ครับผม ต้มไปประมาณจัก 5 นาทีครับผม นี่ น้ำต้มเฮาเริ่มหอมแล้วครับผม เชฟอ๊อฟก็จะปรุงรสต่อนะครับผม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะพี่น้องนะ นี่ใส่ลงไปครับผม บอกได้เลยว่าสุดแน่นอนมื้อนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับผม น้ำมะนาวสดนะครับผม ใส่ลงไปเลยพี่น้องนะ บอกได้เลยว่ารสชาตินี่จี๊ดจ๊าดแน่นอนครับผม ขาดบ่ได้นะครับผม นี่ก็คือใบกะเพรานะพี่น้องนะ ลองเบิ่งเด้อครับผม ใส่ใบกะเพรานี่มันจะหอมเป็นเอกลักษณ์เลยครับผม แล้วก็มันจะชูรสชาติความเผ็ดร้อนนะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดาซอยนะพี่น้องนะ ใส่เลยครับผม นี่บอกได้เลยว่ามื้อนี้นะ ต้มยำปลาหมึกนะ ซดน้ำแซ่บๆ นะครับ เข้ากับบรรยากาศหนาวๆ นะช่วงนี้นะครับผม ทางประเทศไทยทางสมุทรปราการนะครับผม บ่เคยพ้อหนาวจักทีจักเทื่อนะพี่น้องนะ เชฟอ๊อฟก็เลยจัดเมนูฮ้อนๆ นะครับผม